ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สิ้นเดือนเจอกัน สื่อดัตช์เผยไทเรลมาเลเซียมีโอกาสลงสนามให้แมนยูปลายเดือนนี้ เนื่องจากเจ้าตัวใกล้ฟิตเต็มร้อยแล้ว มาเลเซียแบ็กซ้ายทีมแมนเต็ดร้างสนามไปนาน 18 เดือนหลังเข้ารับการผ่าตัดเข่า ซึ่งทำให้เขาไม่ได้ลงเล่นให้ผีแดงอีกเลยนับตั้งแต่เดือนมีนาคม 2023 หลังย้ายมาจากเฟนูร์ดเมื่อ 2 ปีก่อนขุนพลทีมชาติเนเธอร์แลนด์ซึ่งติดธงไปแล้ว 9 นัดลงเล่นให้กับต้นสังกัดในเมืองผู้ดีไปทั้งหมด 39 นัดในทุกรายการ โดยเป็นการออกสตาร์ท 29 นัด กระทั่งล่าสุดเมื่อ 16 ตุลาคมโวตบอลเผยว่าสตาร์วัย 25 ปีลงซ้อมได้อย่างเต็มสูบและใกล้ฟิตสมบูรณ์แล้ว โดยมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะลงเล่นได้ก่อนพ้นเดือนนี้ อย่างไรก็ดีเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปในวันเสาร์นี้ที่แมนเต็ดจะเปิดรังซดเกลือกับเบรนท์ฟอร์ดยังเร็วเกินกว่าที่มาเลเซียจะคืนสนามได้ แต่อาจเป็นเกมฉากกับเลสเตอร์ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดวันที่ 30 ตุลาคม หรือไม่ก็ก่อนหน้านั้น ซึ่งผีแดงจะออกไปเยือนเวสต์แฮมในวันที่ 27 ตุลาคม เอริค เทน ฮากเหงื่อตก 11 แข้งแมนยูซอวืดบูเบรนท์ฟอร์ดแมนยูจะกลับมาลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดหลังพ้นช่วงเบรกเกมทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่เทนฮากยังไม่ถูกไล่ออกเหมือนที่สื่อเคยลือกระชอน ก่อนหน้านี้กุนซือชาวเมืองกังหันลมคุมทีมไม่ชนะมา 5 นัดติดต่อกันในทุกรายการ และหนีไม่พ้นทำให้สื่อผุดข่าวขึ้นมาอีกรอบว่าเซอร์จิมแรตคลิฟเจ้าของร่วมจะปลดเขาออกหากผีแดงแพ้ในอีก 2 เกมข้างหน้ากระทั่งล่าสุดเมื่อ 16 ตุลาคมแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์เผยว่าเทนฮากน่าจะเรียกใช้บริการนักเตะในเกมบู๊กับเดอร์บี้ไม่ได้มากถึง 11 ราย เนื่องจากปัญหาทางด้านสภาพร่างกาย ในจำนวนนี้แน่นอนว่าเลนี่ โยโรกองหลังเฟรนช์แมนที่บาดเจ็บไปตั้งแต่เกมปรีซีซั่นจะยังลงเล่นไม่ได้เช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังทีมชาติอังกฤษที่เจ็บไปอีกรอบในเกมพรีเมียร์ลีกนัดออกไปเสมอกับแอสตันวิลล่า 0-0 ขณะเดียวกันผีแดงต้องปราศจากนูแซมาซาอุยแบ็คขวาทีมชาติโมร็อกโกที่มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วยเช่นเดียวกับลุคชอและไทเรลมาเลเซีย 2 แบ็คซ้ายที่ยังไม่พร้อมลงบู๊ นอกจากนี้เมสันเมาท์กองกลางก็เจ็บศีรษะขณะที่อาหมัดป่วยจนต้องถอนตัวจากการรับใช้ทีมชาติไอวอรี่โคสต์อีกทั้งค็อบบี้ไมนูบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจนต้องถอนตัวออกจากทีมชาติอังกฤษเช่นกัน ในรายของอาเลฮันโด การ์นาโชไม่มีส่วนร่วมกับทีมชาติอาร์เจนตินาเนื่องจากเจ็บเข่าจนต้องถอนตัวรวมทั้งโมเนลอูการ์เต้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยก็มีอาการไม่สู้ดีหลังเปลี่ยนตัวออกช่วงท้ายเกมนัดเสมอกับเอกวาดอร์ 0-0 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแถมลาสมุทฮอยลุนฮอกทีมชาติเดนมาร์กก็โดนเปลี่ยนตัวออกช่วงต้นครึ่งหลังในเกมเนชั่นลีกที่ทีมโคนมบุกไปเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ 2-2 หลังจากเขาเพิ่งหายเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหมาดๆ เปแอสเชไม่ลดความสนใจแรชฟอร์ดเปแอสเชยังคงให้ความสนใจมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามรายงานจากสื่ออังกฤษกองหน้าวัย 26 ปีถูกโยงกับปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างต่อเนื่องในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาโดยสื่อระบุว่าทีมงานของสโมสรดังกรุงปารีสชื่นชอบแรชฟอร์ดเป็นพิเศษและอยากดึงเข้าสังกัดรวมถึงที่ผ่านมาซึ่งเปแอสเชเข้าหาหัวหอกชาวอังกฤษอีกครั้งแต่รายงานเผยว่านักเตะปฏิเสธโอกาสย้ายไปปาร์คเดอะแพรงกระนั้นทีมทอล์กเผยว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงยังคงให้ความสนใจแรชฟอร์ดแม้ตลาดซื้อขายรอบที่ผ่านมายอดทีมเวทีลีกเอิงจะเสริมแกร่งด้วยผู้เล่นรายอื่นทั้งนี้เปแอสเชจับตาผลงานและสถานการณ์ของแรชฟอร์ดแบบไม่ห่างตาแม้ฟอร์มโดยรวมยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ทีมงานสโมสรวางให้แรชฟอร์ดเป็นนักเตะในอุดมคติฤดูกาลปัจจุบันแรชฟอร์ดลงสนาม 11 นัดให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมผลงาน 4 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จากทุกรายการ โทมัส ทูเคิลไปแล้ว อัปเดตราคาตัวเต็งบอสคนใหม่แมนยูล่าสุดแพดดี้พาวเวอร์ที่ถูกกฎหมายในสหราชอาณาจักรได้ปรับอัตราต่อรองกุนซือใหม่แมนยูหลังทูเคิลไปคุมอังกฤษโดยยกให้รุดฟานิสเตอรอยผู้ช่วยของเทนฮากเป็นเต็งหนึ่งอัตราต่อรองผู้จัดการทีมแมนยูหากปลดเทนฮาก 1 รุดฟานิสเตอรอย 5-2 2 เกเรตเซาเกต 4-1 3 ไมเคิลคาริก 7-1 4 คีแรนแมคเคนนา 15-2 5 แกรมพอตเตอร์ 14-1 6 เอเดียนแทซิต 16-1 7 รูเบนอาโมริม 18-1 8 โทมัสแฟรงค์ 21-1 ไม่ใช่ฟานิสเตอรอยแฟนแมนยูเชื่อบอร์ดตั้งใครคุมหากปลดเทนฮากฟานิสเตอรอยอดีตกองหน้าแมนเต็ดกระโดดขึ้นเป็นเต็งหนึ่งนายใหญ่ผีแดงคนใหม่แล้วหลังจากโทมัสทูเคิลกุนซือชาวเยอรมนีถูกลือกับถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมทีมชาติอังกฤษคนใหม่อย่างไรก็ดีในมุมมองของกองเชียร์เรดอาร์มี่ซึ่งต่างไปจากร้านรับพนันพวกเขาเชื่อว่ากลุ่มอินออสที่มีอำนาจบริหารสโมสรจะไม่เลือกให้สตาฟชาวดัตช์ของเทนฮากสารงานต่อแต่น่าจะดึงโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมชาวเดนมาร์กของสโมสรเบรนท์ฟอร์ดที่โดนลือกับผีแดงเช่นกันให้เป็นนายใหญ่คนใหม่ของสโมสรหากอินออสปลดเทนฮากโดยที่ทูเคิลเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษไปแล้วผมคิดว่าพวกเขาจะหันไปหาโทมัสแฟรงค์แฟนยูไนเต็ดอาจโกรธกับเรื่องนี้แต่เทนฮากเป็นกุนซือที่กำลังจะพาทีมตกชั้นเขาเป็นคนที่เหมาะสมกับงานมากที่สุดผมกำลังจะบอกว่าหากยูไนเต็ดคิดจะจริงจังอีกครั้งพวกเขาก็จำเป็นต้องแต่งตั้งเขาอีกรายสนับสนุนนายใหญ่เดอร์บีเช่นกัน ทั้งนี้แฟรงค์จะได้ดวลกับเทนฮากโดยตรงอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกเสาร์นี้เนื่องจากแมนยูไนเต็ดทีมอันดับ 14 มีคิวเปิดบ้านฟาดแข้งกับเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ 11 ซึ่งมีแต้มมากกว่า 2 แต้ม เพียสแนะแข้งผีควักเองจ่ายค่าแรงป๋าอดีตผู้เล่นทีมชาติอังกฤษคนหนึ่งได้เสนอแนะว่าผู้เล่นชุดปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรเสนอตัวที่จะจ่ายเงินเดือนให้กับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันหลังจากสโมสรตัดสินใจยกเลิกสัญญากับเขาในตำแหน่งทูตสโมสรเฟอร์กูสันกลายเป็นทูตและผู้อำนวยการสโมสรหลังก้าวลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมในปี 2013 หลังดำรงตำแหน่งมายาวนาน 27 ปี โดยมีรายงานว่าเขารับเงินราว 2.16 ล้านปอนด์ต่อปีสำหรับตำแหน่งทูตในข้อตกลงที่ดำเนินมาเป็นเวลากว่าทศวรรษ แต่ผู้จัดการทีมระดับตำนานของยูไนเต็ดวัย 82 ปีได้สูญเสียสัญญาของเขาไป หลังจากที่เฟอร์กูสันได้พบปะโดยตรงกับเจ้าของสโมสรร่วมอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามลดต้นทุนของแรดคลิฟนับตั้งแต่ที่อินเนออสเข้าดูแลงานด้านฟุตบอลของยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกสจวตเพียสอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษและแมนซิตี้เชื่อว่านี่คือโอกาสที่ยูไนเต็ดจะแสดงให้เห็นว่าตำนานแห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมีความหมายต่อพวกเขามากเพียงใด เพียสกล่าวกับทอล์กสปอร์ตว่าจะดีไหมถ้าทีมยูไนเต็ดบอกว่าเราจะให้เงินก้อนนี้ต่อฤดูกาลเพื่อให้อเล็กอยู่ในตำแหน่งต่อไปเพราะเขาสำคัญมากกับสโมสรแห่งนี้ ผมน่าจะคะนองเล็กน้อยและคิดว่าจะเป็นอย่างไรถ้าผู้เล่นแมนซิตี้พูดว่าจะดีไหมถ้าเราเข้ามาช่วยและจ่ายเงินเดือนให้กับอเล็กเฟอร์กูสันทุกปีเพื่อให้เขาอยู่ในตำแหน่งต่อไปสำหรับสิ่งที่เขาทำเพื่อสโมสรฝั่งตรงข้ามนั่นจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราในทุกสัปดาห์ มันคงจะดีงามนะคุณได้ไล่ผู้เล่นที่ดีที่สุดออกไปแล้วแต่เราจะให้เงินเขาไม่มีปัญหา ไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสรเมื่อป๋าเฟอร์กี้โดนปลดเป็นทูตแมนยูขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องของรั้วแมนยูมีอยู่ว่า 1 เมื่อวานมีรายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟแจ้งให้เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันทราบว่าหลังจบฤดูกาลนี้ป๋าไม่ต้องมาทำหน้าที่ทูตสโมสรให้แมนยูแล้วนะป๋านะทั้งนี้เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายของสโมสรเพราะหลังอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมปีศาจแดงเมื่อปี 2013 ท่านพระยาหมื่นลูกหนังถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการสโมสรและทูตสโมสรโดยได้รับค่าจ้างหรือการปูนบำเหน็จไม่มากไม่มายแค่ปีละ 2.16 ล้านปอนด์เท่านั้นเอง 2. ด้วยความเป็นปูชนียบุคคลระดับโคตรตำนานของแมนยูไนเต็ดการถูกยกเลิกสัญญาครั้งนี้จึงถูกทำให้เป็นเรื่องใหญ่มากโดยสรรพสื่อแถวเมืองหลวงลูกหนังที่เห็นแค่งูเขียวแล้วชอบประกาศบอกชาวบ้านว่าเห็นงูเห่าเอาตรงๆนะครับผมซึ่งเทิดทูนป๋าแกยิ่งกว่าสิ่งใดอ่านข่าวนี้ก็รู้สึกเฉยๆไม่ได้เจ็บแค้นเคืองโกรธอะไรมากมายเพราะเข้าใจในสถานการณ์ปัจจุบันเฟอร์กี้อายุ 82 แล้วนะครับภรรยาก็เสียชีวิตไปแล้วลูกหลานก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแกน่าจะใช้เงินที่มีอยู่ไม่ทันด้วยซ้ำต่อให้ไปนวดกระปูทุกวันก็ตามเหมือนสื่อที่ปูดเรื่องนี้ขึ้นมาต้องการให้แมนยูถูกด่านั่นแหละ สังเกตว่าพวกพี่ๆเขาจะใช้คำให้ดูรุนแรงเช่น sack ไล่ออกหรือ get rid กำจัดออกทั้งที่ความจริงมันคือการหารือหรือตกลงร่วมกันหรือเป็นความยินยอมของทั้งสองฝ่ายสื่ออังกฤษถนัดเรื่องแบบนี้นะครับขอบอกหลักการคือต้องทำเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่เพื่อเรียกร้องความสนใจแล้วดูเหมือนจะได้ผลดีซะด้วยสถาบันปีศาจแดงก็ถูกด่าเสียหมาไปตามระเบียบฮ่าฮ่าฮ่า 3. อย่างไรก็ตาม ผมก็เข้าใจคนที่เจ็บเคืองโกรธแค้นเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลเด็กผีนักข่าวกูรูลูกหนัง หรืออดีตดาวดังแมนยูตัวอย่างที่มองว่าการทำแบบนี้ถือเป็นการไม่ให้เกียรติผู้อาวุโสที่เสกความเกรียงไกรให้แมนยูไนเต็ดอย่างแรง ขณะที่ตัวป๋าเองก็เข้าใจไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับเรื่องนี้ แถมที่ผ่านๆมาแกก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรในการตัดสินใจ ไม่ได้มาแทรกแซงผู้บริหารอยู่แล้ว ยกเว้นตอนเป็นคนเลือกเดวิดมอยส์มาแทนตัวเองนั่นแหละ 4. ฉะนั้นและฉะนี้ใจเย็นๆ อย่าไปคิดมาก อย่าไปเดือดร้อนหรือตื่นตูมแทนป๋าที่สื่ออังกฤษพยายามเสี้ยมเลยนะครับอินออสไม่ได้ไล่แกออกอย่างกับหมูกับหมาสักหน่อย ต่อให้ถูกยกเลิกสัญญาแต่เซอร์อเล็กก็ยังคงจะเข้ามานั่งหาวอดวอดเวลาดูปีศาจแดงจากการทำงานของเอริค เทน ฮากเหมือนเดิมนั่นแหละ 5. ช่วงตกต่ำข่าวลบๆของแมนยูไนเต็ดจะขายได้ดีกว่าข่าวดีๆนะครับ เช่นเวลาแมนยูเอาชนะคู่แข่งได้สำเร็จยอดไลค์ยอดแชร์จะแค่ประมาณหนึ่ง แต่ถ้าไม่ชนะหรือแพ้เมื่อไหร่ ยอดถูกใจพุ่งกระฉูดแตก ไม่รู้ว่าโกรธเกลียดและแค้นฝังหุ่นกันมาแต่ชาติปางไหน น่ากลัวมากขอบอก bonus track ป๋าแกก็พูดอยู่นะครับว่าไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าสโมสร หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ